ท่านผู้ชมครับในมือผมเนี่ยครับก็คือหญ้านะฮะแล้วก็หญ้าที่นี่นะครับไม่ได้ปลูกขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ถูกปลูกขึ้นนะครับสำหรับเป็นอาหารของวัวของฟาร์มโชคชัยนะครับ ก็อยากรู้อะไรมากกว่านี้นะครับต้องถามผู้นี้ครับสวัสดีครับพี่อำนาจครับ
ครับสวัสดีครับ
หญ้านี่เป็นสายพันธุ์ของไทยป่ะครับหรือว่านำเข้ามาปลูก
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นหญ้าพันธุ์ที่กรมปศุสัตว์นำเข้ามานานแล้วครับแล้วมาปรับปรุงให้เหมาะสำหรับในประเทศไทย
มานาน ครับ
นะครับถ้าเป็นหญ้าพื้นเมืองไทยแล้ว คุณค่าอาหารจะไม่สูงมากนักแล้วก็ผลผลิตอาจจะไม่พอ
ครับ
นะครับ
ต้นเท่านี้นี่ก็คือสามารถ ตัดไปให้วัวกินได้เลยป่ะครับหรือว่าต้องรอให้มันโตกว่านี้ครับ
ต้องรอโตอีกสักระยะหนึ่งนะครับให้ผลผลิตมันได้ก่อนตามจริงแล้วอายุการตัดก็ถ้าเป็นแต่ละช่วงก็จะประมาณสักอายุ45วัน
ครับ 45วันก็
ครับแล้วก็เราก็จะตัดไปให้
ตัดได้แล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
และลักษณะของหญ้าเนี่ยครับแต่ละพันธุ์นี้คล้ายๆกันไหมครับ
ก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยผลผลิตจะเป็นยังไง นะครับหญ้าบางชนิดอาจจะทนแล้งหญ้าบางชนิดอาจจะทนน้ำขัง
Saturday morning and it's time to go. One day these could be the days, but who could have known? Loading in the back of a pickup truck, riding with the boys, pushing the.
พี่อำนาจครับคือหญ้าพวกนี้ครับมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ครับสำหรับหญ้าที่ฟาร์มโชคชัยปลูกไว้นะครับสำหรับให้วัวก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ ฮะ
อย่างสายพันธุ์ที่เรายืนอยู่นี่ครับคือหญ้ากินนีสีม่วง
But baby, you hardly even know.
นอกจากกินนีสีม่วงแล้วนะครับยังมีหญ้ารูซี่
รูซี่
แพงโกล่าวนพัสพาลัม ข้าวโพด
อ๋อ
นะครับซึ่งลักษณะการให้ก็แตกต่างกันไป สำหรับกินนีสีม่วงนี้เราจะตัดเป็นหญ้าสดเนี่ยครับให้สำหรับลูกวัววัวเล็กวัวรุ่นวัวสาวนะครับลักษณะการให้ก็มีทั้งตัดสด แล้วก็อัดเป็นหญ้าแห้งฟ่อนกลมๆข้อดีของการทำหญ้าแห้งฟ่อนกลมก็คือว่าสามารถมีอาหารหยาบกินได้ตลอดปีครับถ้าหญ้าสดอาจจะได้เฉพาะฤดูฝน นะครับส่วนข้าวโพดนั้นนะครับเราให้สำหรับวัวที่รีดนมวัวที่ให้ผลผลิตที่เรา รีดนมอยู่
Break through the light side. Light the way to peace. The man.
จุดนี้นะครับคือจุดบริเวณของโรงรีดนมนะครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของการเลี้ยงวัวนมนะครับ
อะฮะ ครับ อืมครับผม
วัวทุกตัวนะครับที่จะให้ผลผลิตน้ำนมต้องมารีดบริเวณนี้
ครับอันนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรอะครับ
นะครับ ครับเป็นวัวนมพันธุ์ขาวดำสายพันธุ์โชคชัยฟรีเชียนซึ่งเราปรับปรุงสายพันธุ์ของเราเองอยู่ในฟาร์มโชคชัยวัวทุกตัวนะครับที่จะรีดนมได้วัวต้องผ่านการคลอดลูกมาก่อนนะครับถ้าเป็นวัวสาวท้องแรกเนี่ยก่อนคลอดลูกอายุประมาณสัก2
อะฮะ อ๋อครับ ครับผม อืมครับ
ปีนะครับประมาณ 2 ปี
อืม ครับ
นะครับหลังจากที่คลอดแล้วก็จะนำมารีดนมที่จุดตรงนี้ครับ
ครับผมแล้วก่อนที่เราจะมารีดเนี่ยเราต้องมีการอาบน้ำให้วัวหรือเปล่าครับหรือว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับแน่นอนนะฮะวัวทุกตัวเนี่ยเนื่องจากเรา
ครับ
เน้นน้ำนมที่สะอาด
ครับ
นะครับวัวที่จะเข้ามาในโรงรีดจะต้องมีผ่านการอาบน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ถึงขั้นตอนแรกของการรีดอะครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับหลังจากที่วัวอาบน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับมาเข้าซองนะครับ
ครับผม ครับ
จุดแรกที่จะต้องก่อนที่จะรีดก็คือเราเน้นเรื่องความสะอาดนั่นก็คือจะต้องมีการ จุ่มหัวนมด้วยสารละลายคลอรีนเพื่อทำความสะอาดนมหลังจากนั้นใช้ผ้า
ครับ
ที่สะอาดนะครับมาเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
เมื่อเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราจะมีถ้วย strip cup สำหรับตรวจน้ำนมก่อนที่จะรีด
ครับ
เพื่อดูความผิดปกติในน้ำนมนะครับถ้าน้ำนมเป็นตะกอนหรือมีริ่มเลือดเราจะไม่รีดเราจะส่งไปรักษา
อืม
นะครับถ้าเห็นว่าน้ำนมปกติเราก็จะทำการสวมหัวรีด
ครับ
นะครับเราก็รีดจนกว่ารอว่าน้ำนมจะหมดซึ่งเครื่องรีดนี่เป็นระบบ on flow นะครับ
ครับ
ถ้านมจะหมดจะมีสัญญาณไฟเตือน
อืม
นะครับเมื่อเตือนเสร็จเราจะปลดหัวรีดออกมาเสร็จแล้วก็ทำการจุ่มหัวนมอีกครั้งหนึ่งด้วยสารละลายไอโอดีนเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ
ครับ
หลังจากที่ได้รับการบอบช้ำจากการรีดมา
ครับ ในหนึ่งวันเนี่ยสามารถรีดวัวได้กี่รอบอะครับ
ที่ฟาร์มเรารีดวันหนึ่งตัว3
ครับ
ครั้ง
3 ครั้งใช่ไหมครับก็คือช่วงเวลาไหนบ้างอะครับ
3 ครั้งครับ ครับช่วงเช้านะครับจะประมาณสักตี 5 นะครับตี
อืม
5ถึง8 โมง
ครับ
นะครับช่วงบ่ายก็บ่าย 2ถึง5 โมงเย็น
อืม
กลางคืนอีกครั้งหนึ่ง 2 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนเฉลี่ยทั้งฟาร์มเลยทั้งวัวรีดทั้งหมดเนี่ยประมาณ18 กิโลกรัม
อืม
นั่นหมายความว่า ตัวที่ให้มากที่สุดอาจจะ 30-40 กิโลกรัมต่อวันก็ได้นะครับตัวที่ให้น้อยก็อาจจะ10
อืมครับ
กิโล 12-13 กิโลก็เฉลี่ยทั้งฟาร์มก็คือประมาณ18
ครับ
กิโลกรัม
ครับจากน้ำนมดิบที่ได้นะครับมาสู่โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งมีชื่อเสียงนะครับในแบรนด์ของ
อึ้มมิ้วครับ
นั่นแหละครับนี่ก็คือไอศครีมครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาสอบถามนะครับผู้รู้นะครับคือพี่นางครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนการทำไอศครีมของอึ้มมิวเนี่ยฮะ
ค่ะ
<laughs> ทำยังไงครับมีอะไรบ้าง
หลักๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เอิร์มมิลเนี่ยมีจุดเด่น
ครับผม อืม
จุดเด่นของเราก็คือว่าเรามี นมโคสดของฟาร์มโชคชัยเอามา
ครับ
ครับ
แปรรูปเอง
อืม
แล้วก็ผลิตเพื่อจำหน่ายเอง
ครับ
เราการันตีในเรื่องของความสด
ครับ
Someone else, someone new, different me, yeah, different you.
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีแค่3ส่วนนะคะนี่
ครับผม
ครับ
คือครีมสด
อ๋อนี่ใช่ไหม
ครับ
ครีมสดค่ะ
ครีมสด
ครีมสดเนี่ยเราได้จากการแยกค่ะ
นี่ก็ของฟาร์มโชคชัยเอง
แยกได้มาจากในน้ำนมนะคะ
ครับ
จะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันครีมอยู่ในนี้นะคะ
ครับ
มีความเข้มข้นอยู่ 40% ใช่
มีข้นมันข้นมากเลยนะครับ
โอ
ค่ะ ความสดของครีมนะคะ
้
จะทำให้ไอศครีมมีความหวานแล้วก็มัน
อืมครับผม
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้รู้นะคะ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้
ครับ
คือนมสดพาสเจอไรส์ตราเอิมเมล และก็ในส่วนนี้นะคะ กิจกรรมไอศครีมเวิร์กช็อปนะคะที่นักท่องเที่ยวจะได้มีส่วนร่วมโดยการปรุงแต่งไอศครีมตามที่นักท่องเที่ยวชอบ
ครับ
เราชอบแบบไหนเราสามารถที่จะปรุงแต่งได้ตามใจเราเอง
อ๋อ
เอาละเดี๋ยวจะลงมือกันเลยไหม
ได้ครับ
โอเคเลยค่ะ
เริ่มเลยครับ
ถ้างั้นนะคะ ก็ให้เทนมสดผสมลงไปในเหยือกครีมค่ะ ครีมสดเนี่ยเราใช้ 1,200 ซีซีนะคะ
1,200 ซีซีนะครับ
ค่ะแล้วก็นมสดเอิร์มมิล1ขวด 700 ซีซีค่ะ
น้ำตาลฟรุกโตสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ
หนึ่งถ้วยนะครับประมาณ250
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เอาละทีนี้นะคะ
ครับผม
ต้องคนให้เข้ากันค่ะ 3ส่วนนี้นะคะ ถ้าเรานำไปปั่น เราก็จะได้ไอศครีมนมสด แต่ถ้าหากว่าเราจะปรุงแต่งเป็นรสชาติอะไร
ครับ
เราก็ใส่ท็อปปิ้งตามที่เราชอบก็ได้
ก็คือท็อปปิ้ง
อ๋อ
วันนี้นะคะ เตรียมบลูเบอร์รี่ไว้ให้
นะฮะ อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวก็จะเห็น
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเรียกว่า mix ไอศครีม
มิกไอศครีม
mix ไอศครีม
ค่ะยังไม่เป็นไอศครีมเลยนะคะเอาละ
นะครับ อ่าครับ
ขอหน่วยกล้าตาย เทค่ะ
เทเลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เวลาเริ่มเดินแล้วนะคะ อีก 13 นาที เราจะมาช่วยกันชิมไอศครีมด้วยฝีมือของน้องตูนและน้องอาร์ตค่ะ
I like the way you walk.
มีเวลาแค่ 5 นาที
ครับ
ที่จะต้องตักไอศครีมใส่ถ้วยกระดาษที่อยู่ตั้งนี้นะคะ
อืม
ฮะ
ให้เสร็จ 5 นาทีต้องเสร็จนะคะ
ครับ
ทำไมอะครับ
ถ้าไม่งั้นนะคะ ไอศครีมจะละลาย
Take it easy, my brother Charlie. This is always another day. This was Nisha.
ครับเรียบร้อยแล้วครับไอศครีมของพวกเรานะครับที่วันนี้ครับได้ล้วงลึกถึงขั้นตอนการทำแล้วก็สูตรเด็ดๆนะครับจากพี่นางครับต้องขอขอบคุณด้วยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
พี่นางขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ครับสำหรับช่วงหน้าครับ วัตถุดิบที่เราจะได้นำไปนะครับก็คือนมนะครับเราจะไปทำเป็นเมนูอะไรติดตามกันในช่วงหน้านะครับกับเชฟแบ็คแพ็คครับ